จะไปโทษใครหรือไปโทษสิ่งใดล่ะ เมื่อกรรมมันส่งผลให้เราได้รับความทุกข์นั้น จงหันกลับมาโทษใจของตนเองนี้ เพราะใจของตนเองนี่แหละ ที่มันพาสร้างกรรม พอมันพาสร้างกรรมแล้ว ผลของกรรมก็ส่งผลให้ได้รับความทุกข์หรือสุขนั้นๆ แล้ว เมื่อเข้าใจเช่นนี้ก็ให้หันกลับมาแก้ที่ใจของเรา เพื่อให้ใจของเราเข้าใจในเรื่องของกรรม ตามความเป็นจริง มันก็จะได้ไม่ไปยึดและทุกข์กับกรรมและผลของกรรมนั้นๆ เมื่อเราได้รับความทุกข์เราอย่าไปโทษใคร หรือสิ่งใดเลย จงโทษใจของตนเอง เพราะใจของตนเองนี้แหละพาสร้างกรรม เมื่อใจพาสร้างกรรม กรรมก็ย่อมส่งผลให้ได้รับทั้งความทุกข์และความสุขนั้น ทีนี้เรารู้แล้วว่าเป็นเพราะใจพาสร้างกรรม เราก็หันกลับมาแก้ที่ใจเรา โดยปัจจุบันคือพามันสร้างกรรมที่ดี เพื่อให้ได้รับผลแห่งความสุข ที่มากกว่าความทุกข์ในอนาคต และก็แก้ใจของเรา ด้วยการมีสติและปัญญารู้เห็นและเข้าใจในเรื่องของกรรมตามความเป็นจริง ว่าใครกระทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นแน่นอน ไม่มีใครส่งกรรมให้เรา ไม่มีใครส่งผลกรรมให้เรา นอกจากตัวเราเอง ทำกรรม แล้วกรรมที่เราทำจึงส่งผลกลับคืนมาหาเรา นี่ถ้าเราเข้าใจในเบื้องต้นของกรรมและเหตุแห่งกรรม มันก็เนื่องมาจากใจของเรานั่นแหละพาสร้างกรรม ใจพากายและวาจา และจิต สร้างกรรม แล้วมันจึงนำสู่การส่งผล ให้ ใจของเราได้รับทั้งความสุขและความทุกข์นั้น <coughs> แล้วทีนี้เราก็ให้มีสติและปัญญาเข้าไปรู้ เท่าทันกรรมนั้นๆที่มันส่งผลให้ ให้มีสติรู้อยู่กับกรรมนั้น และผลของกรรมนั้น แล้ว ทำความเข้าใจให้แจ้ง ในกรรมและผลของกรรมนั้นว่า มันก็เป็นเพียงสภาวะธรรมอันหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นมาด้วยกรรม ที่ได้กระทำไว้ แต่ด้วยสภาวะ กรรม ที่กระทำไว้ โดยความเป็นจริงสภาวะกรรมนั้นมันจะเป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งที่มัน ไม่จีรัง ที่มันเป็นทุกขัง ที่มันเป็นอนัตตา คือมันเกิดขึ้นแปรปรวนและดับไป พอเราเข้าใจว่ากรรมมันเป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งที่เกิดขึ้นแปรปรวนและดับไปมีแต่เกิดแล้วก็มีแต่ดับ เราก็ทำความเข้าใจให้รู้ให้เห็นว่าแม้สภาวะธรรมสภาวะกรรมนั้น มันก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใดๆมันเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดและดับ ใจของเรา ก็จะได้ไม่ไปยึดและทุกข์กับกรรมนั้น แล้วพิจารณาให้เข้าใจแจ่มแจ้งเข้าไปอีกว่า สภาวะธรรมสภาวะกรรมที่มันเกิดและดับนั้น เมื่อมันไม่ใช่ของเราแล้ว แล้วมันมีเราจะเข้าไปเป็นเจ้าของมันอยู่ไหม เราก็พยายามที่จะฝึก หรือสอนจิตใจให้รู้แจ้งเห็นจริง ว่า แม้เราจะเข้าไปเป็นเจ้าของมัน หรือจะเอามันมาเป็นของเรามันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะมันเกิดแล้วมันก็ต้องดับไป มันมาแล้วก็มันก็ต้องจากไป โดยสภาวะความเป็นจริงของมันเป็นเช่นนั้น เมื่อเราเข้าใจเช่นนั้นนะ เราก็จะไม่มีตัวเรา เราก็จะไม่หลงเอาตัวเราเข้าไปเป็นเจ้าของมัน เราก็จะไม่หลงไปเอามันมาเป็นของเรา ทีนี้เราก็จะได้ไม่ไปยึดไปทุกข์กับกรรมนั้นอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจเพียงแค่นี้ได้ เราก็ปล่อยวางเรื่องของกรรมที่มันเกิดขึ้นนั้นได้ แต่โดยในความเป็นจริงแล้ว หากเรายังดำรงธาตุขันธ์อยู่หรือยังมีภพชาติที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เพื่อความไม่ประมาทนั้น เราจึงต้องพยายาม สอนจิตสอนใจให้มันพาสร้างกรรมที่มันเป็นกุศลที่มันดี เพื่อผลของกรรมที่มันส่งให้เราก็จะได้รับความสุขนั้นมาก ขึ้นกว่าเดิม เราก็จะได้ไม่ไป มีความทุกข์กับกรรมที่ส่งผลให้นั้น หรือความทุกข์ที่จะส่งผลให้นั้น มันก็จะลดน้อยถอยลง มันก็จะลดน้อยถอยลง นี่มันจึงบอกว่า หากคนเรานั้น คอยมองเพ่งโทษออกไปแต่ข้างนอกว่า คนอื่นหรือสิ่งอื่นนั้นแหละที่ทำให้เรา ได้รับความทุกข์ เราก็จะไม่รู้ไม่เข้าใจ และก็จะไม่หันกลับมาแก้ไข ที่จิตใจของตนเองเลย มันก็ย่อมจะทำให้ เราต้อง เสวยหรือรับผลแห่งกรรมนั้นโดยไม่รู้ แล้วเข้าไปยึดเข้าไปทุกข์ ในกรรมที่มันส่งผลให้นั้น ยิ่งยึดมากก็ยิ่งทุกข์มาก ยิ่งไปหลงว่ากรรมนั่นเป็นของเรา เป็นของของเรา ก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นไปเรื่อยๆ และถ้ายิ่งเพ่งโทษออกไปว่าเป็นเพราะคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้เราได้รับกรรมและผลของกรรม คือความทุกข์นี้ เราก็จะยิ่งเพิ่มทวีคูณแห่งความทุกข์ขึ้นไป แล้วปิดหูปิดตาให้เราไม่รู้จุดที่จะแก้ไข ในเรื่องของกรรม นั่นหมายความว่าคือเรา ไม่มีสติและปัญญา ถึงจะมีสติรู้ว่ามันเป็นกรรม ความทุกข์นี่มันเป็นกรรม แต่ก็มันก็ยังเป็นมิจฉาสติ คือสติ ที่มันเห็นผิด ที่มันเข้าใจผิด เมื่อมันเห็นผิดมันเข้าใจผิด มันก็จะไม่มีปัญญาในการที่จะไปแก้ไข หรือไม่มีปัญญาที่จะเข้าไปแก้ไข ให้จิตนั้น คลายออกจากความทุกข์ จากผลของกรรมที่มันส่งผลให้ได้เลย ดังนั้น คนเราทั้งหลายยังไงก็ต้องได้รับผลของกรรมที่เราเคยสร้างเลยกระทำมาอยู่ เราจงมาเพียรสร้างสติให้เป็นสัมมาสติมันจึงจะเกิดปัญญา คือถ้ามันมีความเห็น ที่ถูกต้อง แล้วเข้าใจอย่างเบื้องต้นที่พูดที่กล่าวมาไว้นั้น มันก็จะมีปัญญาในการที่จะเข้าไปแก้ไขจิตใจของเรา ไม่ให้ไปยึดและไปทุกข์ กับกรรมและผลของกรรมที่มันส่งให้ แล้วมันก็จะ พาจิตพาใจสติปัญญานี้มันจะพาจิตพาใจ ให้สร้างกรรมดีที่เป็นกุศล ที่พร้อมที่มันจะส่งผลให้ในปัจจุบันหรืออนาคตเบื้องหน้าที่จะได้เสวยหรือรับผลแห่งกรรมคือความสุขนั้นมากยิ่งขึ้นไป จนกว่าจิตใจของเราจะเข้ารู้เห็นแจ้งในสัจธรรมตามความเป็นจริงจนจิตหลุดพ้นออกจากวัฏสงสารนี้ได้ ดังนั้นแล้ว จงพึงมีสติรู้ จิตตนเอง จงมองเข้ามาดูที่จิตตนเอง จงเพ่งเห็นโทษภัยเวรที่จิตตนเอง เพราะมีแต่จิตของตนเองนั่นแหละที่มันมีความโลภความโกรธความหลงมันจึงพา กายวาจาจิตนั้นกระทำกรรม ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนั้น ดังนั้นก็ขอให้เข้าใจ ในลักษณะที่กล่าวมา ในเบื้องต้นนี้ แล้วนำไปคิดพิจารณา แล้วแก้ไขด้วยสติปัญญาที่ใจของตน ใจของตนก็จะได้พ้นออกจาก บ่วงแห่งกรรมที่มันส่งผลนี้ ได้ ขอเอวัง